สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวของ Honda Odyssey นะครับ ติดฟิล์มสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ 3 บานหน้านะครับ ลูกค้าติดเป็นตัวของ VK นะครับ 40 นะครับ นี่ครับ อาจจะมองเห็นข้างในได้ลางๆนะครับ นี่ครับ แต่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ จะเห็นได้ว่าบานหน้าเนี่ยครับจะอยู่ที่ 60% เป็น VK นะครับ 3 บานหลังนะครับเป็น 80% นะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนใหญ่รถแวนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็รถตู้นะครับ จะติดสไตล์นี้นะครับทำให้คนขับขับง่ายนะครับ แล้วก็คนข้างหลังแถว 2 และแถว 3 นะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ นะครับ ติดออกมาโดยรวมแล้วประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูตรงๆนะครับ ตัวของเขาเองนะครับ Odyssey นะครับ กระจกเขาจะออกเขียวๆนะครับ ตัวเนื้อฟิล์มตัวนี้นะครับ สีดำนะครับ แต่ด้วยความที่กระจกสีเขียวนะครับ มันเลยดำออกเขียวๆนิดนึงนะครับ นะครับ ถ้าดูฝั่งนี้จะเห็นชัดเจนเลยว่าเนี่ยครับ ข้างหน้าจะใสนะครับ ข้างหลังจะมืด เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้วจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ VK40 นะครับ ผมพูดตรงๆเลยตัวนี้ เหมือนกับไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะครับ นี่ครับ ใสเหมือนไม่ได้ติดฟิล์มเลย เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าข้างหน้า VK40 60% ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองดู 80% ข้างหลังนะครับ นะครับ บานหลังเนี่ยมันจะเข้มกว่าบานหน้านะครับ ตัวเนี้ยเราจะเน้นให้คนแถว 2 และแถว 3 นะครับ ความเป็นส่วนตัวแล้วก็เก็บของนะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับ ไม่สามารถมองเข้าได้ง่ายนะครับ เวลาเราขับไปนะครับ เราบางทีเราจอดรถทิ้งไว้หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็จะช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ Solar gard GR10 นะครับ กันความร้อนดีมากนะครับ ทีเซอร์อยู่ที่ 70% นะครับ ดีมากครับ ตัวนี้ใกล้หมดแล้วของนะครับ ตัวนี้ VK นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องการกันความร้อนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวผมลองไปดูแถว 2 ให้นะครับ ว่าเวลาเราติดออกมาแล้วจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ ข้างนอกนะครับ แล้วก็ข้างใน 3 บานหน้านะครับ 3 บานหลังนี่ครับ มองเห็นชัดเจนครับ กันความร้อนดีแน่นอน มั่นใจได้ครับ Solar gard รับประกัน 8 ปี V-kool รับประกัน 5 ปี แต่ทั้ง 2 ตัวนะครับ อยู่เกิน 10 ปีนะครับ ถ้าเราดูแลมันดีๆนะครับ เนี่ยครับ มั่นใจได้ครับ ถ้าใครสนใจติดฟิล์มแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ